ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด หวั่นไหว เสด็จพ่อแม้ลูกจะซื่อบื้อทว่าลูกไม่ได้โง่พะยะค่ะคนพวกนั้นรังแกลูกทั้งลับหลังและต่อหน้าหลายปีมานี้มีถงจีอยู่ถงจีเสียสละปกป้องลูกด้วยชีวิตลูกรู้ว่าเสด็จพ่อทรงเหนื่อยกับงานบ้านงานเมืองมากจึงไม่อยากให้เสด็จพ่อหงุดหงิดใจกับเรื่องพรรค์นี้ ดังนั้นลูกเลยได้แต่อดทนบัดนี้ถงจีจากไปแล้วไม่มีคนคอยปกป้องลูกอีกแล้ว ในที่สุดลูกก็ตามหาถิงเจินจนเจอ ลูกกลัวว่าถิงเจินจะถูกแย่งไป แล้วลูกจะไม่เหลือสิ่งใดอีกพะยะค่ะลูกจึงมารบกวนเสด็จพ่อเช่นนี้เสด็จพ่อได้โปรดช่วยลูกด้วยเถิดพะยะค่ะ เหลียงอ๋องโขกศีรษะลงบนพื้นอย่างแรงสองทีชิวกุ้ยเหรินกระตุกแขนเสื้อของฮ่องเต้ฝ่าบาทเหลียงอ๋องจริงใจจนหม่อมฉันซาบซึ้งใจมากเลยเพคะพระองค์ทรงรับปากเหลียงอ๋องช่วยให้พวกเขาสมหวังเถิดเพคะ ฮ่องเต้มองดูโอรสที่กำลังอ้อนวอนขอร้องเขาอย่างน่าเวทนาจู่ๆก็นึกถึงตอนที่ตัวเองเป็นเด็กขึ้นมาทันที ตอนนั้นเขาก็อ่อนแอไร้ความสามารถกลัวไปเสียทุกเรื่องเช่นนี้เหมือนกันเพราะไม่เป็นที่โปรดปรานของเสด็จพ่อแม้เขาจะเป็นองค์ชายทว่านางกำนัลในวังที่มีตำแหน่งสูงส่งล้วนกล้ารังแกดูถูกเขา พี่สาวต้องยอมลดตัวไปขอร้องโรงครัวเพื่อขออาหารให้เขาทานในวันเกิดของเขาพวกเขาก็เป็นโอรสและธิดาของจักรพรรดิเหมือนกัน ภาพเหตุการณ์ในอดีตผุดขึ้นมาในสมองเป็นฉากๆฮ่องเต้กำหมัดแน่นจากนั้นค่อยๆคลายออก โอรสของเขาก็แค่อยากได้สตรีนางหนึ่งเท่านั้นโอรสถึงกับต้องมาอ้อนวอนขอร้องเขาอย่างน่าเวทนาถึงเพียงนี้เขาเป็นถึงองค์ชายเป็นโอรสของจักรพรรดิเหตุใดถึงมีชีวิตที่น่าสงสารถึงเพียงนี้กัน หลายปีมานี้ฮ่องเต้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายจนเกือบลืมความลำบากและต่ำต้อยในอดีตไปหมดแล้วบัดนี้เห็นท่าทีน่าสงสารของโอรสตัวเองฮ่องเต้รู้สึกโมโหและเวทนาขึ้นมาไม่ได้ เจ้าคือองค์ชายคือโอรสของเราแค่สตรีนางเดียวเท่านั้น เหตุใดต้องร้องให้ฟูมฟายถึงเพียงนี้ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ฮ่องเต้อาละวาดใส่เกาเต๋อเม่ามัวทำอันใดอยู่ยังไม่รีบประคองเหลียงอ๋องขึ้นมาอีก เกาเต๋อเม่ารีบเข้าไปประคองเหลียงอ๋องขึ้นมาจากพื้นรีบลุกขึ้นมาเถิดพะยะค่ะองค์ชายองค์ชายเป็นถึงโอรสของฝ่าบาทผู้ใดจะกล้าแย่งสตรีที่องค์ชายชอบกันพะยะค่ะ ต่อให้เป็นหลานชายของราชครูเฉินก็ไม่กล้าแย่งสตรีของโอรสของฝ่าบาทหรอกพะยะค่ะ เหลียงอ๋องสะอื้นพลางมองไปทางฮ่องเต้ทั้งน้ำตา ฮ่องเต้คว้าผ้าเช็ดหน้าจากมือของชิวกุ้ยเหรินเขวี้ยงไปบนพื้นเช็ดน้ำตาเสีย ใช้ได้ที่ใดกัน เหลียงอ๋องก้าวไปหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาซับน้ำตาจากนั้นรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมอีกครั้งลูกไม่เคยร้องไห้ต่อหน้าผู้อื่นพะยะค่ะ ตอนนี้อยู่ต่อหน้าเสด็จพ่อลูกเลย ฝ่าบาทเหลียงอ๋องร้องไห้ต่อหน้าเสด็จพ่อของตัวเองนี้เป็นอันใดหรอกเพคะชิวกุ้ยเหรินช่วยแก้ต่างกลัวว่าฮ่องเต้จะพิโรธเพราะเรื่องนี้ โทสะของฮ่องเต้ลดลงไม่น้อยเหลียงอ๋องเป็นเช่นนี้เขารู้สึกเหมือนเห็นเงาของตัวเองเมื่อตอนเป็นเด็กในตัวของเหลียงอ๋องทว่าเด็กคนนี้อ่อนแอกว่าเขาในตอนนั้นคงเป็นเพราะอย่างนี้เหลียงอ๋องจึงมีเมตตาและไม่ใช่คนเจ้าเล่ห์ ที่สำคัญก็คือเหลียงอ๋องจริงใจต่อผู้เป็นบิดาอย่างเขา เอาเถิดแค่สตรีนางเดียวฮ่องเต้ซึ่งเอนกายพิงหมอนอิงอยู่ปัดพู่ซึ่งผูกอยู่ตรงปลายหมอนออกอย่างรำคาญกล่าวขึ้นส่งคนไปตามต่งชิงผิงมา ทิ้งสร้อยนำโชคไว้ที่นี่ เสด็จพ่อ เสด็จพ่อทรงอย่าบอกใต้เท้าต่งเรื่องที่ถิงเจินมอบของติดกายของนางให้ลูกนะพะยะค่ะถิงเจินได้รับการอบรมสั่งสอนมาอย่างดีนางแค่อยากให้เสด็จพ่อเชื่อใจจึงมอบของสิ่งนี้ให้ลูกๆไม่อยากให้นางโดนใต้เท้าต่งทำโทษเพราะลูกยิ่งไม่อยากให้นางโดนผู้อื่นครหาพะยะค่ะเหลียงอ๋องรีบกล่าวขึ้น ฮ่องเต้เดือดดาลขึ้นอีกครั้งชิวกุ้ยเหรินรีบกล่าวขึ้นยิ้มยิ้มฝ่าบาททอดพระเนตรเหลียงอ๋องสิเพคะยังไม่ทันแต่งงานก็ปกป้องกันถึงเพียงนี้แล้วดีจริงเพคะหม่อมฉันนึกถึงตอนที่หม่อมฉันทำผิดฝ่าบาทก็ทรงปกป้องหม่อมฉันต่อหน้าฮองเฮาเช่นนี้ทุกครั้งเลยเพคะ ฮ่องเต้โบกมือให้เหลียงอ๋องนำสร้อยนำโชคของเจ้ากลับไปเกาเต๋อเมาพาเหลียงอ๋องออกไปด้านนอกเห็นเขาแล้วเราปวดหัว ขอบพระทัยพะยะค่ะเสด็จพ่อขอบพระทัยพะยะค่ะเสด็จพ่อเหลียงอ๋องใช้แขนเสื้อปาดน้ำตาทิ้งก้มศีรษะคำนับฮ่องเต้ด้วยรอยยิ้มกำสร้อยนำโชคไว้ในมือแน่นแล้วเดินจากไป ฮ่องเต้มองโอรสซึ่งดูมีความสุขเสียเต็มประดาจากนั้นขมวดคิ้วแน่นเหตุใดเราถึงมีโอรสที่ซื่อบื้อเช่นนี้นะ ทว่าหม่อมฉันดูออกว่าเหลียงอ๋องทรงอยากเป็นโอรสที่ดีของฝ่าบาทจริงๆนะเพคะ เหลียงอ๋องเสด็จไปเยี่ยนว่อเพื่อไปเชิญนักปรุงยาวิเศษกลับมาปรุงยาให้ฝ่าบาทจนเสียการเสียงานถูกขุนนางเหล่านั้นตำหนิก็รับผิดไว้เองทั้งหมดที่สำคัญก็คือหลังจากฝ่าบาททรงใช้ยาวิเศษนั่นพลานามัยของฝ่าบาทสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นมากเพคะหม่อมฉันรับรู้ได้ดีเลยเพคะ ฮ่องเต้ได้ยินเช่นนี้จึงลูบมือของชิวกุ้ยเหรินยิ้มยิ้ม ไปจินจื้อไปถึงจวนองค์รัชทายาทรายงานเรื่องที่ไปชิงเหยียนฝากฝังให้องค์รัชทายาทฟังจนหมดองค์รัชทายาทตะลึงงัน เขาไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าน้องชายที่ไร้ความสามารถและอ่อนแอผู้นั้นจะกลายเป็นคู่ต่อสู้ของตนเอง เหลียงอ๋องอยากได้ตำแหน่งองค์รัชทายาทของเราอย่างนั้นหรือเขาฝันไปหรืออย่างไรกันองค์รัชทายาทสยะยิ้มเย็นไม่ได้เห็นเหลียงอ๋องอยู่ในสายตา ไปจินจื้อกำหมัดแน่นพี่หญิงใหญ่แค่อยากให้องค์รัชทายาททรงระวังตัวไว้เพคะ ตอนที่พี่หญิงใหญ่ให้หม่อมฉันมารายงานองค์รัชทายาทพี่หญิงใหญ่เตรียมไปที่จวนต่งแล้วเพคะน่าจะไปเตือนให้ท่านลุงเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าเพคะ ฟังเหล่าลูกเคราของตัวเององค์ชายเกาอี้จวินจูกล่าวมีเหตุผลพะยะค่ะเหลียงอ๋องก็เป็นโอรสของฝ่าบาท เขามีสิทธิ์ในราชบัลลังก์นี้เช่นเดียวกัน กระหม่อมคิดว่าไม่ว่าเหลียงอ๋องจะต้องการประจบฝ่าบาทหรือต้องการแต่งงานกับบุตรสาวตระกูลต่ง หากแยกพิจารณาอาจดูเหมือนไม่มีสิ่งใดทว่าหากเชื่อมสองเรื่องนี้เข้าด้วยกันองค์ชายควรต้องระวังเหลียงอ๋องไว้พะยะค่ะ สีหน้าขององค์รัชทายาทเคร่งขรึมลง ฟางเหล่าขมวดคิ้วแน่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเอ่ยขึ้นใต้เท้าต่งชิงเยเว่ผู้ตรวจการเมืองเติงโจวไม่มีบุตรสาวที่เกิดจากภรรยาเอกหากเหลียงอ๋องแต่งงานกับบุตรสาวของใต้เท้าต่งชิงผิงหลู่ซื่อชิงใต้เท้าต่งชิวเยเว่ไม่มีทางเข้าข้างเหลียงอ๋องพะยะค่ะ หม่อมฉันนึกขึ้นได้อีกเรื่องเพคะทว่าไม่ทราบหม่อมฉันคิดถูกหรือไม่ไปจินจื้อเบิกตาโพลงมองไปทางองค์รัชทายาทหม่อมฉันจำได้ว่าตอนงานเลี้ยงฉลองพระชนมพรรษาของฮ่องเต้ชิวกุ้ยเหรินที่เหลียงอ๋องมอบให้ฝ่าบาทเอาแต่ช่วยกล่าวแก้ต่างให้หนานตูเสียนอ๋องไม่ทราบว่าเหลียงอ๋องลอบดึงเสียนอ๋องไปเป็นพวกแล้วหรือไม่ ฟางเหล่าได้ยินเช่นนี้ดวงตาไหววูบทันทีเขาเดินเข้าไปใกล้องค์รัชทายาทองค์ชายส่งสาวงามไปให้ฝ่าบาทลอบดึงเสียนอ๋องที่มีกำลังทหารไปเป็นพวก อีกทั้งรีบร้อนอยากแต่งงานกับบุตรสาวตระกูลต่ง จุดประสงค์ของเหลียงอ๋องชัดเจนแล้วพะยะค่ะ องค์รัชทายาทมองไปทางฟางเหล่าร่างทั้งร่างแข็งทื่อ แม้ไปชิงเหยียนจะสนับสนุนเขาทว่าหากนับกันตามศักดิ์แล้วไปชิงเหยียนใช้สกุลไปไม่ใช่สกุลต่ง ที่สำคัญหากเหลียงอ๋องแต่งต่างกับบุตรสาวตระกูลต่งหากเหลียงอ๋องได้ขึ้นครองราชย์ตระกูลต่งจะ กลายเป็นดงของจักรพรรดิทันทีตระกูลต่งอาจรู้สึกหวั่นไหวกับเรื่องนี้ก็ได้ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบสอง ผิดหวังที่สุด ลอบดึงเสียนอ๋องซึ่งมีอำนาจทางทหารไปเป็นพวกคิดแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์กับตระกูลต่งเหลียงอ๋องช่างใจกล้าเสียจริง รัชทายาทกำหมัดแน่นหากเหลียงได้เสียนอ๋องไปเป็นพวกแล้วจากนั้นได้รับการสนับสนุนจากตระกูลต่งอีกเขาจะมีกำลังทหารที่แข็งแกร่งกลายเป็นอุปสรรคอันยิ่งใหญ่ของเขาทันทีเขาต้องป้องกันไว้ก่อน องค์ชายรีบเสด็จเข้าวังเถิดพะยะค่ะฟางเหล่ากล่าวอย่างจริงจัง หากเหลียงอ๋องต้องการแต่งงานกับบุตรสาวของตระกูลต่งจริงๆองค์ชายจะทรงปล่อยไปไม่ได้เด็ดขาดนะพะยะค่ะองค์ชายต้องโน้มน้าวฝ่าบาทให้ได้พะยะค่ะ เดิมทีไปจินจื้ออยากกล่าวเสริมอีกสักประโยคทว่าเมื่อนึกถึงคำสั่งของพี่หญิงใหญ่ สาวน้อยจึงได้แต่ยืนนิ่ง รัชทายาทคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นพยักหน้าสั่งให้คนเตรียมรถม้าเข้าวัง ไปชิงเหยียนไปพบต่งชิงผิงและซ่งซื่อเป็นเพื่อนต่งถิงเจินทว่ายังไม่ทันได้กล่าวสิ่งใดทางวังหลวงก็ส่งคนมาเชิญต่งชิงผิงเข้าไปในวังเสียก่อน ต่งถิงเจินอาศัยตอนที่ต่งชิงผิงเปลี่ยนเครื่องแต่งกายอธิบายเรื่องทุกอย่างอย่างกระชับผู้ใดจะคิดว่าเมื่อต่งถิงเจินกล่าวถึงตอนที่นางมอบสร้อยนำโชคซึ่งเป็นของแนบกายของตัวเองให้เหลียงอ๋องซ่งซื่อสั่งให้คนลากตัวไห่ทั้งสาวใช้ข้างกายของต่งถิงเจินไปโบยให้ตายทันทีด้วยความโมโห หน้าอกของซ่งซื่อสั่นไหวอย่างรุนแรงทว่าสมองชัดเจนกว่ายามใดทั้งสิ้น นางกล่าวอย่างจริงจัง บ่าวชั้นต่ำไห่ถังลอบขโมยของแนบกายของคุณหนูขณะที่คุณหนูกำลังอาบน้ำต้องโทษโบยจนตาย พรุ่งนี้แจ้งให้พ่อแม่นางมารับศพนางกลับไป ไห่ถังซึ่งคุกเข่าอยู่กลางลานหญ้าได้ยินก็สั่นสะท้านไปทั้งร่างใบหน้าซีดเผือดด้วยความหวาดกลัวอยากคลานเข่าเข้าไปขอร้องทว่ากลับโดนหมัวมัวคนสนิทของซ่งซื่อรั้งตัวและยัดผ้าขี้ริ้วใส่ปากเสียก่อน ท่านแม่ ท่านแม่ไว้ชีวิตไห่ถังเถิดเจ้ากะ ท่านแม่จะทำเช่นนี้ไม่ได้นะเจ้ากะข้าเป็นคนมอบของให้เหลียงอ๋องเองข้าอยากแต่งงานกับเหลียงอ๋องจริงๆเจ้ากะ ซ่งซื่อที่กำลังโมโหถึงขีดสุดได้ยินเช่นนี้จึงฟาดมือลงบนใบหน้าของต่งถิงเจินหนึ่งทีต่งถิงเจินยกมือกุมหน้าพลางกรีดร้องออกมาหญิงสาวคุกเข่าตัวสั่นเทาอยู่บนพื้น หากไม่ใช่เพราะไปชิงเหยียนห้ามเอาไว้ซ่งซื่ออยากจะเข้าไปตบตีต่อ มอบของแนบกายให้บุรุษ เจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรืออย่างไรหากผู้อื่นรับรู้เรื่องนี้จะคิดว่าตระกูลต่งสั่งสอนบุตรเช่นไร เจ้าอยากแต่งงานกับเหลียงอ๋องจนถึงกับต้องใช้วิธีการเช่นนี้เจ้ารู้หรือไม่ว่าเจ้ายังมีน้องสาวอยู่ถิงหลานเพิ่งหกขวบหากผู้อื่นรู้ว่านางมีพี่สาวที่หน้าไม่อายเช่นนี้ต่อไปนางจะหาคู่ครองได้อย่างไรกัน มารยาทที่เคยร่ำเรียนมาหายไปที่ใดหมดแล้ว ซ่งซื่อโมโหจนน้ำตาไหลพรากจ้องไปที่ต่งถิงเจินซึ่งคุกเข่ายืนกรานว่าจะแต่งงานกับเหลียงอ๋องให้ได้เขม็ง ข้าตีเจ้าให้ตายเสียดีกว่าถือว่าข้าไม่เคยมีบุตรเช่นเจ้า ต่งถิงหลานคือบุตรสาวคนเล็กของซ่งซื่อน้องสาวแท้ๆของต่งถิงเจิน ไปชิงเหยียนช่วยประคองซ่งซื่อพลางกล่าวขึ้น บัดนี้ถิงเจินต้องการแต่งงานกับเหลียงอ๋องแต่เพียงผู้เดียวหากเรื่องแดงไปถึงฝ่าบาท ฝ่าบาทอาจทนเห็นเหลียงอ๋องทำตัวน่าสงสารไม่ได้แล้วพระราชทานสมรสให้เจ้ากะ เพราะบัดนี้เหลียงอ๋องก็ถึงวัยที่ควรแต่งงานแล้ว ท่านลุงหาข้ออ้างขอมั่นหมายกันไว้ก่อนดีหรือไม่เจ้ากะขอเพียงฝ่าบาทไม่พระราชทานสมรสทุกอย่างก็ยังมีทางแก้ไขเจ้ากะยื้อไว้สักสองปีให้ถิงเจินได้มีเวลาทบทวนก่อนเจ้ากะ ต่งชิงผิงโมโหจนใบหน้าเขียวปัดทว่าเขาควบคุมอารมณ์ได้มองไปทางบุตรสาวที่กำลังคุกเข่าร้องไห้อยู่บนพื้นกล่าวขึ้นถิงเจิน เจ้าเป็นบุตรที่พ่อวางใจมากที่สุด เหลียงอ๋องไม่ใช่คนที่ไร้พิษสงดั่งที่เขาแสดงออกมาภายนอกหากเจ้าแต่งงานกับเหลียงอ๋องเท่ากับเป็นการดึงตระกูลต่งทั้งตระกูลเข้าไปพัวพันกับการแย่งชิงราชบัลลังก์พ่อและท่านาอารองของเจ้าจะถูกผู้อื่นมองว่าอยู่ฝ่ายเดียวกับเหลียงอ๋องนอกเสียจากว่าพ่อจะตัดพ่อตัดลูกกับเจ้าและทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ทว่าเช่นนี้ฝ่าบาทก็จะทรงไม่พอพระทัยในตัวพ่อ ภายภาคหน้าพี่น้องของเจ้าจะถูกผู้อื่นติดฉินเรื่องคุณธรรมของสตรี พ่อคิดว่าบุตรสาวของต่งชิงผิงต่งถิงเจินไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวที่จะดึงคนทั้งตระกูลเข้าไปเกี่ยวยัวข้องกับการแย่งชิงบัลลังก์ที่อันตรายถึงเพียงนั้นหากเจ้ากล้าบอกว่าเจ้ายอมปล่อยตระกูลต่งทั้งตระกูลตกอยู่ในอันตรายเพียงเพื่อเหลียงอ๋องได้พ่อจะเข้าวังไปตอบรับเหลียงอ๋องเดี๋ยวนี้เลย กล่าวจบต่งชิงผิงเดินเข้าไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย ต่งถิงเจินซึ่งยืนอยู่กลางห้องหนังสือใบหน้าไร้สีเลือดต่งชิงผิงกล่าวอย่างนุ่มนวลทว่าทุกประโยคบาดลึกลงไปในใจของต่งถิงเจิน คำกล่าวของต่งชิงผิงทำเอากล่าวที่ว่าไม่มีทางเดือดร้อนคนในตระกูลพร้อมตัดขาดกับตระกูลต่งของต่งถิงเจินจุกแน่นอยู่ในลำคอ นางจะกล้าบอกว่ายอมให้ตระกูลต่งตกอยู่ในอันตรายเพราะเหลียงอ๋องเพียงคนเดียวได้อย่างไรกันหากนางกล้าบอกว่ายอมท่านพ่อท่านพี่น้องชายและน้องสาวของนางจะเป็นเช่นไร เมื่อครู่ไปชิงเหยียนก็กล่าวเช่นนี้กับต่งถิงเจินเช่นเดียวกันทว่าต่งถิงเจินคิดว่าไปชิงเหยียนคือคนของรัชทายาทย่อมต้องหวาดกลัวผู้อื่นแย่งชิงราชบัลลังก์ของพระองค์ย่อมกลัวว่าตระกูลต่งจะสนับสนุนเหลียงอ๋อง ดังนั้นต่งถิงเจินจึงไม่รับฟังสักเท่าใด ต่งถิงเจินปิดหน้าร้องไห้ออกมาอย่างเจ็บปวด ต่งชิงผิงเปลี่ยนเครื่องแต่งกายที่ห้องข้างๆเสร็จเรียบร้อยจึงเดินมายังห้องหนังสือทว่าเขาไม่ได้ก้าวเข้าไปด้านในเพียงแค่เอ่ยถาม ถิงเจิน เจ้าคิดได้แล้วหรือไม่ พ่อจะเข้าไปในวังแล้ว สิ้นเสียงต่งถิงเจินร้องไห้ออกมาหนักว่าเดิมทว่าไม่กล่าวสิ่งใดทั้งสิ้น ตกลงพ่อจะเข้าไปตอบรับเหลียงอ๋องไหนวังคนทั้งตระกูลต้องตกอยู่ในอันตรายเพียงเพราะทำให้เจ้าสมปรารถนาหวังว่าเจ้าจะไม่รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป กล่าวจบต่งชิงผิงก้าวจากไปทันที ดีๆมากข้าเลี้ยงลูกสาวออกมาได้ดีจริงๆลูกเนรคุณทั้งตระกูลต้องเดือดร้อนเพราะเจ้าซ่งซื่อร้องไห้ออกมาอย่างเดือดดาลข้าทำเวรกรรมอันใดมาถึงได้มีลูกอย่างเจ้า ต่งชิงผิงเดินออกมาจากเรือนในเมื่อไม่เห็นต่งถิงเจินวิ่งตามออกมาเขารู้สึกผิดหวังเป็นที่สุด ต่งถิงเจินมอบของแนบกายของตัวเองให้เหลียงอ๋องก็ไม่รู้จะแก้ต่างอย่างไรแล้วนี่เรื่องยังรู้ไปถึงฮ่องเต้อีกบุตรสาวต้องการแต่งงานกับเหลียงอ๋องให้ได้ ต่อให้ต่งชิงผิงคัดค้านก็ไม่มีประโยชน์อันใด โชคดีที่หลานสาวของเขาไปชิงเหยียนรู้เรื่องนี้ก่อนจึงมาเตือนตระกูลต่งเขาจึงพอตั้งตัวรับมือได้ทัน ไปชิงเหยียนไม่ได้มองในแง่ร้ายเท่ากับต่งชิงผิงตอนนี้รัชทายาทคงเข้าไปในวังหลวงแล้วเขาไม่มีทางปล่อยให้เหลียงอ๋องแต่งงานกับบุตรสาวตระกูลต่งแน่นอน จากคำกล่าวที่ท่านลุงกล่าวกับต่งถิงเจินเมื่อครู่ไปชิงเหยียนฟังออกว่าท่านลุงทราบดีว่าตระกูลต่งจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการแย่งชิงบัลลังก์ไม่ได้เด็ดขาด ผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดก็คือการมั่นหมายขอแค่ไม่ได้แต่งงานทุกอย่างมีทางแก้ไขเสมอ เรื่องที่ต่งถิงเจินมอบของแนบกายของตัวเองให้เหลียงอ๋องทำให้ซ่งซื่อโมโหจนร้องหลายอยู่หลายรอบไปชิงเหยียนปลอบอยู่นานกว่านางจะสงบสติอารมณ์ได้ เรื่องที่ต่งถิงเจินสารภาพกับต่งชิงผิงและซ่งซื่อถูกปิดเป็นความลับบัดนี้คนอื่นในตระกูลต่งยังไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอันใดขึ้นทว่าต่างสัมผัสได้ว่าบรรยากาศไม่ชอบมาพากล เมื่อต่งชิงผิงมาถึงวังหลวงเขานึกไม่ถึงว่ารัชทายาทก็อยู่ที่นั่นด้วย ฮ่องเต้เล่าเรื่องของเหลียงอ๋องและต่งถิงเจินให้ต่งชิงผิงฟังต่งชิงผิงแซงทำเป็นไม่รู้เรื่องราวมาก่อน ตกใจจนรีบคุกเข่าก้มศีรษะแนบพื้นกล่าวว่าบุตรสาวของตนจะแต่งงานกับเหลียงอ๋องไม่ได้บุตรสาวของตนเป็นลูกพี่ลูกน้องกับไปชิงเหยียนสนิทสนมกันเสมือนพี่น้องแท้ๆย่อมคิดถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายหากกล่าวตรงๆก็คือเหลียงอ๋องเคยก่อเรื่องจนตระกูลไปเกือบจบสิ้นทั้งตระกูลบุตรสาวของตนจะมีใจให้เหลียงอ๋องได้อย่างไร รัชทายาทกล่าวช่วยเช่นเดียวกันเขากล่าวว่าอาจมีเรื่องเข้าใจผิดบางประการ ฮ่องเต้จึงบอกว่าต่งถิงเจินมอบสร้อยนำโชคซึ่งเป็นของแนบกายให้เหลียงอ๋องเป็นของแทนใจ ต่งชิงผิงตะลึงหนักขึ้นรีบก้มศีรษะกล่าวสร้อยนำโชคของบุตรสาวกระหม่อมหายไปหลายวันแล้วพะยะค่ะวันนี้เพิ่งสืบพบว่าถูกสาวใช้ข้างกายของนางขโมยไป บัดนี้สาวใช้ผู้นั้นโดนโทษโบยเสียชีวิตแล้วพะยะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ